ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เองตลาดยินดีๆอยู่นะคะ ก็วูบลงเลยนะคะ
อ่าครับผมครับ
อืม เกิดจากเรื่องราวของ True Corporation ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือตัว True นะครับก็โดนทาง Moody นะครับ downgrade ลงมานะครับ
ค่ะ
เป็นเอ่อ outlook เชิงลบนะครับ ก็ทำให้ความเสี่ยงต่อสถานะการเงินของ True นะครับ ถือว่าสถาบันเครดิตเนี่ยค่อนข้างมองเชิงลบนะครับ หลักๆเขามองว่าในเรื่องของการลงทุนในระบบเครือข่าย สามจี เนี่ยนะครับ จะทำให้ตัว True เนี่ยที่ฐานะการเงินเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่อยู่แล้วนะครับ มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเป็นหลักเลยนะครับ ก็ทำให้หุ้นตัว True นะครับ วันนี้โดนแรงเทคลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่หุ้นตัวนี้ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติไม่ได้ถือครองหรือว่าถือครองคะ
จริงๆแล้วเอ่อนักลงทุนต่างชาติก็มีบ้างนะครับ แต่ว่า position อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะจริงๆแล้วหุ้นตัว True เนี่ยส่วนใหญ่นักลงทุนในประเทศเป็นหลัก แล้วก็มองเรื่องของความคาดหวังเชิงบวกต่ออนาคตค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าจำได้เราเคยคุยกันเราบอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเรื่องของความคาดหวังในอนาคตค่อนข้างนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือมีปัจจัยลบเข้ามาบวกกับ sentiment ตลาดโดยรวมมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ก็กดดันให้หุ้นตัว
ค่ะ
True เนี่ยถูกขายออกมาค่อนข้างแรงนะครับ
ค่ะ แต่เมื่อเช้านี้เด้งไปยืนถึง เก้า บาทนะคะ
ครับผมครับ
แล้ววูบกลับมาในช่วงบ่ายอย่างรวดเร็วนี้มันเกิดเพราะเหตุผล มูดี้ตัวเดียว
ก็คือเรื่องนี้แหละครับ เรื่องปรับลดเครดิตนี่แหละครับ เป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่มูดี้ก็พูดถึงสถานการณ์ทางการเงินของ
ครับผม
True ก็เป็นที่รู้จักของวงการอยู่แล้วดิคะ
ครับ ใช่ครับ แต่ว่าก็คือเอ่อคงติดตามมาพักหนึ่งแล้วแหละครับ แล้วก็ดูว่าเมื่อไหร่ True นะครับ จะมีการปรับเรื่องของโครงสร้างหนี้เสียทีนะครับ
อืม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลาย option ที่สามารถทำได้นะครับ
อืม
เรื่องของการเพิ่มทุนนะครับ หรือว่าเรื่องของการออก infra fund นะครับ แต่ว่า
อืม
พอมันกินระยะเวลายาวนานนะครับกับงบลงทุนที่ต้องใช้ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ทำให้ทาง Moody มองว่าต้องมีการปรับ outlook ลงมาแล้วล่ะนะครับ
อืมอ๋อมูดี้ก็มีสิทธิ์ในการปรับ outlook ของ True ทั้งที่ True นี่เป็นหุ้นตัวเล็กในตลาดหรือว่ายังไงฮะ
จริงๆก็ถือว่าไม่เล็กนะครับ หุ้นตัวนี้ก็อยู่ใน เอ็ม เอส ซี ไอ ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่โฟกัส
เพิ่งเข้าไปเมื่อวันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ก็คือการเติบโตของราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ มันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะทำให้ไซส์ของ True เนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นหุ้นเล็กละนะครับ เป็นไซส์ตัวใหญ่
อ๋อ
แล้วก็ outlook เชิงลบนี่แหละนะครับ ของตัว True มันก็กดซื้อในตลาดโดยรวมด้วยนะครับทำให้
อืม
ภาพตลาดเนี่ยที่กำลังเหมือนภาพการ rebound สวยๆนะครับ ถูกกดลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ตัว True นี้เคยขึ้นไปสูงสุดบริเวณ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ นะคะ ถ้านักลงทุนติดต้นทุนประมาณ สิบ บาท สิบเอ็ด บาท ตรงนี้ต้องทำยังไงต่อคะ
ครับ จริงๆ ตรงนี้ก็ถือว่ามันลงมาค่อนข้างลึกนะครับ ถ้ามอง downside ถัดไปเนี่ยเรามองแถวโซนประมาณแนวรับเจ็ดบาทนะครับ
ค่ะเจ็ดบาท
เพราะมันลงมาเร็ว ตอนแรกผมมองไว้ว่าแนวรับตัว True เนี่ยนะครับ ถ้าไม่มี negative factor เรื่องของการปรับลดเครดิตอะไรก็ตามเนี่ย โซนแปดบาทของการปรับฐานของตลาดเนี่ยน่าจะรับอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยลงมาลึกแล้วนะครับ ก็นักลงทุนอาจจะต้องเอ่ ที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าความคาดหวังเชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ากับ downside อีกแค่ประมาณสี่สิบตังค์เนี่ยแนะนำให้ทนถือดีกว่านะครับ ต้องลุ้นไปว่าเพราะเราหวังเรื่องของ การปรับโครงสร้างหนี้เชิงบวกในอนาคตมากกว่านะครับแล้วก็รอเรื่องของการปรับ
Infrastructure ฮะ
ปรับฟื้นของราคาขึ้นมาในช่วงถัดไปค่อยมองอีกทีหนึ่งว่าหุ้นตัวนี้ยังเหมาะที่จะลงทุนระยะยาวอยู่ไหมนะครับ
อืมอืมเพราะมันลงลึกลงเร็ววันนี้วันเดียวนะคะ
ใช่เพราะว่าคือ downside ตัวนี้มันเรามองแนวรับประมาณเจ็ดบาทนะครับน่าจะรับอยู่ครับ
ค่ะ รับอยู่เจ็ดบาทนะคะ
ครับผม
ท่านที่ติดบริเวณสิบบาทสิบเอ็ดบาทต้อง ต้องรอลุ้นตรงนั้นเลย
ใช่ครับเพราะมันน่าจะลงมาแถวๆนี้นะครับ
อืมค่ะค่ะก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันขาดทุนไปแล้วนะคะ
ครับผม
ส่วนท่านที่อยากเข้าไปเทรดในตอนนี้วิกฤตเป็นโอกาสแล้วคะ
จริงๆแล้วหุ้นพื้นฐานนะครับต้องมองหุ้นพื้นฐานหลายๆตัวผมก็มองว่า พอสามารถรับได้นะครับเพราะว่าเซ็ตเนี่ยผมมองว่าโซน หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับนักทุนระยะกลางระยะยาวนะครับระดับสามเดือนขึ้นไปเนี่ยอาจจะเริ่มมองหาหุ้นพื้นฐานนะครับที่ราคาปรับลงมาค่อนข้างแรง เป็นโอกาสในการซื้อลงทุนได้นะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ขอเกาะทรูอีกนิดหนึ่งมันไหลลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะคุณกรภัทร
ครับผม
ตอนนี้เจ็ดบาทสามสิบห้านะคะ
ครับ
อ่า
ก็น่าจะลงมาถึงแนวรับที่เราประเมินไว้นะครับแถวๆใกล้ๆเจ็ดบาทนะครับ ถ้าดูที่เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันก็อยู่ที่ประมาณหกบาทเก้าสิบนะครับ ส่วนนี้อาจจะมีภาพของการ technical rebound
อ๋อฮะ technical rebound นะคะคุณผู้ชมแต่ถัวถัวไม่ต้องถัวแล้วนะคะจากสิบบาท
ครับ <laughs> ก็จริงๆแล้วมัน ค่อนข้างลำบากนะครับเพราะแก็บมันลงมามาลึกนะครับ
อืมอืม
มันหลุดโซนที่ stop loss ลำบากแล้วเหมือนกันตอนนี้ก็ต้องมองว่าตอนนั้นที่เราซื้อที่ราคาสูงเนี่ย
ค่ะ
เราคาดหวังเรื่องของอะไรนะครับเรื่องของอนาคตข้างหน้าเรื่องของการปรับโครงสร้างของ True นะครับกับแนวโน้มธุรกิจที่อาจจะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับก็อาจจะต้องมองเป็นภาพ
ค่ะ อืม
long term ไปนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะเหตุผลที่
แต่ว่าถ้านักเก็งกำไรเนี่ยอาจจะมอง โซนเจ็ดบาทหกบาทเก้าสิบเล่น rebound ได้นะครับอาจจะมีโอกาสในการเล่นกันครับ
ส่วนเจ็ดบาทหกบาทเก้าสิบเล่น rebound นะคะ
ครับผม ครับผม
โอ้โหทรูนี้แบบตบสลบเลยนะคะวันนี้
ครับ
ไหลขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคุณกรภัทรตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืมค่ะก็ทำอะไรกันไม่ได้ก็ต้องต้องรอดูว่าหลุดแนวรับที่เจ็ดบาทกันหรือเปล่า
ครับ
ส่วนพื้นฐานของของตัวธุรกิจนี้ตอนที่จะเข้า เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะตัวตัวนี้มันมันยังไงมายังไงฮะ
เออจริงๆแล้ว
ทำไมเข้าไปได้อืม
ครับตัว True เนี่ยก็ที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่า
อืม
มุมมองนะครับของ Analyst ก็ค่อนข้างมีความคิดเห็นแตกแยกนะเป็นสองทาง
ค่ะ
หลักๆถ้ามองเรื่องของ ฐานะการเงินเนี่ยคนทราบดีว่ามันมันค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของราคาหุ้นที่ปรับขึ้นมาเนี่ยมันตอบรับความคาดหวังเชิงบวกนะครับ ต่อการปรับโครงสร้างหนี้โดยเฉพาะเรื่องของ Infra Fund เนี่ยค่อนข้างเยอะมากครับ
ค่ะ
ทำให้ราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงก็ Consensus ค่อนข้างเสียงแตกนะครับ มีทั้ง sell นะครับ แล้วก็ buy บ้างนะครับ ซึ่ง buy เนี่ยเป็นส่วนน้อยนะครับคำแนะนำในการซื้อ
อืม อืม
นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยตอนแรกที่ราคาหุ้นมันเริ่มปรับฐานลงมาแรงก็เรื่องของ sentiment ตลาดด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันโดนเรื่องของ
มูดี้
credit rating ที่มีการปรับลงมานะครับ ก็ทำให้เป็นข่าวร้ายซ้ำเติมเฉพาะตัวนะครับ ตัว True เนี่ย
อืม
ระยะสั้นอาจจะมีการ rebound ระยะสั้นนะครับ แต่ว่าคาดหวังการฟื้นตัวระยะยาวเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ
อื
เพราะว่ามันมีการ
ม
firm เรื่องของสถานะการเงินที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจากสถาบันต่างชาติ
ค่ะ turnaround ไม่ได้แล้วสำหรับ True นะคะ
จริงๆคาดหวังเรื่อง turnaround ก็ยังพอคาดหวังได้นะครับ แต่ว่าคือตอนนี้มัน sentiment ของตลาดมันเป็นเชิงลบค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนักลงทุนทั่วไปเนี่ยที่มีอยู่ผมคิดว่าเขาอาจจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เราจะไปมองหาหุ้นตัวอื่นที่มันลงมาลึกมากกว่านะครับ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นคนที่มี True อยู่เนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะครับ
อืม ต้องซวยแน่เลย
<laughs> ก็ผมก็หวังว่าโซนประมาณเจ็ดบาทหกบาทเก้าสิบน่าจะรับอยู่นะครับ น่าจะมี
หกบาทเก้าสิบกับเจ็ดบาท
แรง support
ตอนนี้เห็นแล้วนะคะ ตอนนี้เจ็ดบาทสิบห้า
ครับ
โอ้ ท่านที่ติดสิบบาทตายแน่ๆเลยเนาะ หายไปสามบาทเลย อืม ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นหลุดเจ็ดบาท
ครับ
ถ้าหลุดเจ็ดบาทแล้วฮะคุณกรภัทรทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ละ
อืม ถ้าหลุดเจ็ดบาทนี่ก็ค่อนข้างหนักนะครับ อาจจะลงไปโซนประมาณหกบาทสี่สิบนะครับ แนวรับถัดไปค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับ
อืม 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 อืม
ครับ ก็จะเป็นภาพของการปรับฐานแรงและเร็วมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมอืม
ของตัว True
อืม ไม่ใช่ขายใหญ่บางคนถูกอุ้มไปนะฮะ True
<laughs>
ไม่เกี่ยวแล้วนะฮะ ตอนนี้เกี่ยวกับมูดดี้เป็นหลักเลยนะฮะ
ครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็ไหลมาเรื่อยๆ ตอนที่เรากำลังคุยกับคุณกรภัทรในตอนนี้นะฮะ
อืมรู้สึกจะแตะเจ็ดบาทไปแล้วนะครับตอนนี้
เจ็ดบาทแล้วนะฮะ
ครับผม
อืม วูบไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้มี สิบสอง ล้าน ที่จะอัดขึ้นมารอซื้อที่บริเวณราคา เจ็ด บาทนะฮะ สิบสอง ล้านหุ้นนะฮะ ยันกันอยู่หรือเปล่าราคาตรงนั้น
ครับ
ซึ่งเป็นแนวรับที่คุณกรภัทรมองอยู่นะคะ
ครับ
อืม ได้ค่ะ ก็ True ก็เป็นตัวหนึ่งที่ อกหักกันเลยนะคะ ในรอบนี้ค่ะ ไปดูในภาพรวมของตลาดเลยนะคะ ตลาดตอนนี้ก็เรียกได้ว่าวูบกลับมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด จุดนะคะ วูบลงมาลบ ยี่สิบสาม จุดภายในช่วงระยะเวลา ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ คุณกรภัทร
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็วูบลงมาเพราะ True เป็นหลักนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเองนะคะ มองตลาดที่วิ่งกลับมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด แบบไหนต่อค่ะ ภาพรวมค่ะ
จริงตลาดค่อนข้างดูเหนื่อยนะครับ ดูไร้แรงรับแล้วก็มองทางข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
ปัจจัยบวกที่จะสนับสนุนเนี่ย ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเริ่มเห็นแรงขายต่างชาติชะลอตัวลงมากกว่านะครับ
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ของค่าเงินบาทที่มันยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอน เมื่อเช้าขึ้นไปแตะที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็อ่อนค่าลงมาแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นปัจจัยกดดันให้ทิศทาง fund flow เนี่ยเป็นภาพของการไหลออกนะครับ จริงๆแล้วโซนของการลงทุนนะครับ ระยะกลางระยะยาวนะครับ ต้องมองถึงระยะกลางระยะยาวแล้วนะครับ ผมยังมองว่าโซน พี อี ประมาณ สิบสาม เท่านะครับ ซึ่งเป็น forward พี อี ของปี สองพันสิบสาม เนี่ย โซนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ นักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับ อาจจะมองหุ้น domestic หลายๆตัวที่ลงมานะครับ ที่ก่อนหน้านี้เราซื้อไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วราคามันลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็มอง outlook ในช่วงหนึ่งปีสองปีข้างหน้าเนี่ยยังเป็นภาพของการเติบโตเนี่ยยังพอหวังได้อยู่นะครับ อย่างเช่นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
อย่างตัว ซี เค ไอ ที ดี นะครับ ผมมองว่าราคาก็น่าจะใกล้ๆ bottom แล้วนะครับ โอกาสในการสะสมก็ยังอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมองหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ ที่ปรับฐานลงมาลึกเหมือนกันนะครับ ก็ดูตัว บี บี แอล นะครับ เค ที บี แล้วก็อาจจะมองถึงตัว K-Bank นะครับ
ค่ะ
เป็นสามตัวที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่จะมักจะพูดถึงว่าที่ตลาดปรับฐานค่อนข้างแรงก็คือกลุ่มที่มีปันผลสูงนะครับ กว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะเป็นกลุ่ม yield play ที่ถูกดึงขึ้นมาเร็วนะครับ อาจจะมองตัว InTouch นะครับ บี ที เอส นะครับ ตัว จี แอล หรือว่า Group Lease นะครับ หุ้น เอ ไอ ที นะครับ ซี เอส แอล Info นะครับ เอเชียเสริมกิจ แล้วก็หุ้น เอ็ม เค นะครับ หรือมั่นคงเคหาการนะครับ เป็นกลุ่มที่ yield มากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ อาจจะทยอยสะสมได้นะครับ
อืมก็ตัวที่มียิวดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าการลงทุนเนี่ยกรอบคือต้องมองไกลขึ้นนะครับ
ตัว
หวังการฟื้นตัวเร็วๆเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะครับ จริงๆผมยังมองว่าภาพตลาดนะครับ ถ้าเกิดแรงขายต่างชาติเริ่มชะลอตัวลงใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ แล้วก็ตลาดอาจจะมีการ bottom ในช่วงปลายสัปดาห์นี้เนี่ย สัปดาห์หน้ายังพอคาดหวังเรื่องของการฟื้นตัวได้นะครับ เพราะว่าเงินในส่วนของตัว Trigger Fund นะครับ กับเงิน แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยของกองทุนเนี่ยพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วต้องรอนะครับ เรื่องของทิศทาง fund flow ให้เริ่มชะลอตัวลงก่อนนะครับ เพราะว่านักลงทุนหลายๆรายเนี่ยก็เลี่ยงที่จะลงทุนตอนนี้นะครับ เพราะว่าภาพตลาดมันค่อนข้าง น่ากังวลไม่น้อยนะครับ แล้วก็ปัจจัยบวกข้างหน้าเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้ว key หลักๆ ทุกคนน่าจะจับตาดูในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า นะครับ การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี
ค่ะ
ว่าท้ายสุดแล้วทางเฟดเองเนี่ยจะมีมุมมองต่อการไถ่ถอน คิว อี อย่างไรบ้างนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าหากมีการลดบทบาทในเรื่อง คิว อี แล้วคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ ถ้ามีเรื่องบทบาทเกี่ยวกับ คิว อี นะคะ เฟดไม่เข้าไปอัดต่อนะคะ
ครับ ก็อาจจะทำให้มีแรง panic ออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าทางเฟดเองน่าจะยัง
อืม
ส่งสัญญาณว่าคงต่อนะครับ แต่ว่าภาพคงเป็นภาพของการค่อยๆไถ่ถอนนะครับ ตอนนี้ก็ตลาดถือว่าตอบรับเรื่อง
ค่ะ
ของการ rebalance ในส่วนนี้แล้วพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืม แต่ว่ายังไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ
ครับผม
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ถ้างั้นฟิวเจอร์ไปเลยนะ เมื่อสักครู่ยืนเป็นสีเขียวตอนนี้ตบพรวดเดียวเกือบ เก้าร้อย แล้วนะคะ
ครับลงมาแล้วครับแล้วก็เป็นการทิ้งอย่างต่อเนื่องนะครับ ฟิวเจอร์นะครับ กรอบในการลงทุนนะครับ ยังคงเป็นลักษณะ trading นะครับ
ค่ะ
มองอยู่ที่ ก้าร้อยยี่สิบห้า กับ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ โอกาสในการฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับทิศทางเป็นภาพของการไหลตัวนะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดรับโซนแถวๆประมาณ เก้าร้อยยี่สิบห้า ได้นะครับ ก็นั่นหมายความว่าตัว SET Index รับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ ก็พอมีภาพของการ rebound ระยะสั้นขึ้นมา แต่ว่ากรอบของการ rebound เนี่ยก็คงไม่กว้างมากนะครับ คงแคบๆนั่นเองนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ฟิวเจอร์ก็ลงมาที่ เก้าสามแปด นะคะ
ครับผม
อืม ค่ะ วันนี้ก็
ก็ตรงนี้มี downside ตรงนี้ประมาณ เจ็ด จุดนะครับ ที่มองไว้เป็นแนวรับถัดไปนะครับ
ค่ะ ก็ถ้า downside เต็มที่อีก เจ็ด จุดนะคะ บวกลบอีก เจ็ด จุดนะคะ เอ้ย ลบนะคะ
ครับ
ค่ะ กลยุทธ์ในช่วงนี้ก็คือในส่วนของ future trading นะคะ ขึ้นบน short ลงล่าง long นะคะ
ครับผม เป็น trading ไปก่อนนะครับเล่นในกรอบไปก่อน
เก้าสองห้ากับเก้าห้าศูนย์ นะคะ กรอบ
ครับ ครับผม
อืม ทองคำล่ะคะ มาเลยครบเลย
ตัวในส่วนของราคาทองคำนะครับ ก็ยังคง sideway ในกรอบแคบนะครับ ก็แนวต้านหลักก็คงเป็นที่ หนึ่งสามแปดห้า กับ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับเด้งขึ้นมานะครับก็เป็นกรอบเป็นการ
หนึ่งสามแปดห้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
short ไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนกรอบล่างนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งสามหกศูนย์ กับ หนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับ
หนึ่งสามหก
ยังเป็นภาพของ downtrend สำหรับราคาทองคำนะครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ เอาล่ะ เมื่อสักครู่ก็พูดถึงอินทัชถ้าจะรอรับรับที่บริเวณเท่าไหร่คะ
หุ้นอินทัชนะครับ
ค่ะ
อินทัชมองโซนใกล้ๆ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ผมมองว่าน่าสนใจในการทยอยสะสมนะครับ เล่น yield play นะครับ yield ที่สูงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวอินทัช
ยูเพลย์ที่ เจ็ดสิบห้า บาท และอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ่อ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับสำหรับตัวอินทัชครับ
ถ้าติดราคา เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ
ครับผม
อ๋อ ค่ะ ตัวอินทัชลงไปหนักสุด เจ็ดสิบห้า นะคะ คุณผู้ชมถ้าลงนะคะ แนวต้านระยะสั้นๆล่ะคะ
ครับผม
ถ้าขึ้นมา
ขึ้นมาจะช่วงจังหวะ rebound ขึ้นมาได้ถึงประมาณ แปดสิบสองจุดห้า นะครับ
แปดสิบสองจุดห้า จังหวะ rebound นะคะ
ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ ดูนะคะ จังหวะ rebound ขึ้นมา ก็ไม่ได้เยอะนะคะ
ครับค่อนข้างสวิงนะครับ แล้วก็มันเป็นกรอบแคบไปหมดนะครับ
อืม
เพราะตอนนี้ตลาดเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงระยะสั้นนะครับ
โอเค
ที่ค่อนข้างเห็นภาพชัดเจนขึ้น
แนวรับแนวต้าน ซี เค ค่ะ
ในส่วนของตัว ซี เค นะครับ ก็มองแนวรับไว้นะครับ ที่ประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยก็โลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดสอง นะครับ มองแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นกรอบ trading เหมือนกันนะครับสำหรับซีเค
เมื่อเมื่อสักครู่เกือบถึงเลยนะ ยี่สิบสามจุดเจ็ด เองนะ
ครับผม
แล้วก็ถูกตกกลับมาเหลือ ยี่สิบสอง เหมือนเดิม
ครับ ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งแหละครับ ที่มองว่า ตัวกอง Trigger Fund ที่ออกมาเนี่ยนะครับ น่าจะสะสมหุ้นตัวนี้นะครับ หุ้นรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
ตัว ซี เค ตัว ไอ ที ดี นะครับ
ตัว ไอ ที ดี แนวรับแนวต้านค่ะ
ไอ ที ดี นะครับ ตัวแนวรับอยู่ที่ เจ็ดบาทห้าตังค์นะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบ นะครับ
ไอ ที ดี เจ็ดบาทห้าตังค์แนวต้าน
เจ็ดบาทหกสิบ
เจ็ด
ครับ
เจ็ดบาทหกสิบอุ้ย เมื่อวานเก้าบาทดีๆเลยนะ <laughs> โอ้โดนแปดสิบจุดนี่ยังงงหัวไม่ขึ้นนะคะ
ครับผม ครับ
แต่หุ้นในกระดานตอนนี้มีที่เป็นสีเขียวก็คือ แมคโคร โมโน แจ๊ส ปตท จี ซี ซี พี อ ซี พี เอฟ Line and House นะฮะ
ครับ
พวกพวกตัวนี้ทำไมเอ่อเรียกว่า สวนตลาดฮะ
ส่วนใหญ่หุ้นค้าปลีกนะครับ ในภาวะที่ตลาดผันผวนนะครับ ก็เป็นหุ้นที่นักทุนนะครับ
แมคโครเออ
ชอบเอ่อมาหลบนะครับ มาซื้อสะสมหุ้นค้าปลีก เพราะจริงๆแล้วมองว่าหุ้นค้าปลีกเนี่ยมันไม่ได้รับผลกระทบนะครับ จากภาพเศรษฐกิจ หรือว่าภาพของเงินทุนเคลื่อนย้ายไหลออกมากนักนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าหลักๆแล้วเน้นในเรื่องของเอ่อ domestic นะครับ การบริโภคภายในประเทศเป็นหลักนะครับ ในส่วนของแมคโครนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวดีล ซี พี แอล ของแมคโครนะครับ น่าจะผ่านบอร์ดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีแรงเก็งกำไรเข้ามา
อืม อืมอืม
เพราะว่าราคา tender เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็เอาเงินมาฝังค้าปลีกกันก่อนเนาะเพื่อความเสี่ยง
ครับ ก็เป็นภาพของการชะลอความเสี่ยงกันนะครับ สวิตช์ไปสวิตช์มากันอยู่นะครับ
อืม อ่ะขอปิดท้ายด้วย True เด้งกลับมาเจ็ดบาทเจ็ดสิบโอ้ยจะเป็นลม
ครับ ก็ลงมาที่แนวรับที่เรามองนะครับ เจ็ด บาท ก็ rebound ขึ้นมานะครับ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ
อืม
นะครับ
เออมันมัน
คนที่มีอยู่ก็ trading ได้นะครับ
trading ไม่ไหวแล้วกรภัทรติดสิบบาทกัน
<laughs> ครับ
ส่วนท่านที่ติดสิบบาทก็รอลุ้นไปนะมีเพื่อนพ้องพี่น้องติดกันเยอะเลยนะฮะ True อืม
ครับ
เจอข่าวร้ายมาไม่รู้ตบเอาของกันหรือเปล่านะคะ ค่ะ True นี้จำนวนหุ้นเยอะไหมคะคุณกรภัทรค่ะ
ตัว True เหรอครับ
อืม
อืม จำนวนหุ้นผมไม่แน่ใจเลยนะครับ ว่าจำนวนหุ้นมีทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ ตัวนี้แปลงสภาพมาหลายบทหลายตอนนะคะหลาย story นะคะ
ครับผม
story ล่าสุด สามจี แล้วตัวนี้ก็ยังยืนที่เดิมนะตัวอื่นก็ไป สองถึงสามร้อย บาทนะคะ อืม
แต่จริงๆก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะครับ True เนี่ย ถ้าไปดูตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบสอง เนี่ย อยู่ที่ประมาณ สามบาท สี่บาทนะครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นมา สิบเอ็ด บาทกว่าๆ ก็เกือบๆสามเด้งนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืมอ๋อได้สามเด้งแล้วท่านที่ถือมาสามบาท
ครับผม
อืมค่ะค่ะก็ตามกันไปนะคุณกรภัทรขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เราไล่